โอ๊ย คุณหลอกผู้เล่นได้แนบเนียนมากครับคุณ ซี อี โอ คุณแนบเนียนมากๆคุณเก่ง แล้วผมก็ยอมรับไอ้จุดนี้ผมโอเคนะก็ถือว่าที่ผมคอมเมนต์ไปที่ผมพูดไปเนี่ยอย่างน้อยคุณก็ยังฟังแล้วก็ให้ความสำคัญกับคอมเมนต์ของผม <laughs> ก็ดีผู้เล่นเขาได้มีความสุขตัวคุณเองก็มีความสุขไปด้วย <laughs> ไม่เป็นไรครับสำหรับโบนัสสิบห้าล้านที่จะให้ผมไม่เป็นไรครับครับผม ครับเท่านี้ฮะ ครับครับครับ คุยกับน้ำยาบ้วนปากฮะ <laughs> ท่านผู้ชมครับนี่คือคอสเกม Summoner War ครับนี่เป็นคอสอาร์คฮะตัวละครที่ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนในเกมมีครับนี่คือคอสที่อัปเดตมาใหม่เลยคุณผู้ชมโอ้โหแบบ Archangel ฮะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดู skill ด้านในของมันที่ผมไม่อยากจะเชื่อเลยเว้ยนี่คือเกม Summoner War คือเขาเอามีดมาจี้คอผมแล้วบอกว่าปิมเติมเงินเดี๋ยวนี้มึงต้องเติมเขาทำแบบนั้น อือหือ อือดู skill สองไหม อือ อือหือ Archangel ครับท่านผู้ชมครับ มอนที่หลายๆคนมีมีกันอยู่ติดบ้านอยู่แล้วโอ้ยแล้วดูอาร์คลมดิเช็ดโคกนี่ออกสีแบบทองทองนะสวยมากครับหูอาร์คน้ำ คือถ้าคุณมีอาร์คเนี่ยยังไงคุณก็ต้องซื้อครับผมคอร์สนี้เนี่ยนะครับโอ้โหดูจักรพรรดิสายฟ้าฮะหรือว่าโอดินขอดู skill มาหน่อยได้ไหมโอดินไฟใช้กันทุกคนครับลง บี เจ ไฟ เป็นหินนะ ผมว่าคอร์สมันอลังการเอฟเฟกต์มันดีครับแต่ว่า skill มัน มันควรมีอะไรมากกว่านี้ในความรู้สึกผมนะเดี๋ยวมาดูธาตุลมกันนะครับธาตุลมเนี่ยมีท่าเดียวนะครับ เนี่ยดูดิ มันดูจืดไปหน่อยไหม แต่คือตัวคอร์สสวยนะสวยแบบสวยเวอร์สวยวังเลยธาตุน้ำฮะธาตุน้ำเนี่ยนะครับผมจะดูดนะครับดูดเลือดมา อืมดี ดีดีดีชอบตรงเสียงแบบ ฟังแล้วมันฟิน มาดูธาตุมืดกันหน่อย เออมันต้องอย่างนี้ ธาตุมืดดีนะดีนะดีตรงแบบเหมือนมีเอฟเฟกต์สายวิ่งมา สวยสวยธาตุมืดใช้ได้ครับธาตุแสงธาตุแสงนี่เป็นถังฮิวให้เพื่อนนะฮะ คือตัวโอดินเนี่ยนะครับผม skill มันมีไม่เยอะหรอกนะครับแต่ผมว่ามันน่าจะทำให้มันอลังการกว่านี้แต่ผมชอบนะชอบชุดมันชุดมันสวยดีหืมท่านผู้ชมดูดิคือยังไงก็ต้องมีติดบ้านไว้โอดินธาตุไฟไว้ลง บี เจ ไฟ นะครับไดแอดกากอยขอดูกากอยหน่อยได้ไหม นะกากอยเนี่ยเหมือนจะมีคนใช้กันในซีกวอลนะครับผม อืม อืมดีนะดีนะ ว้าวดีนะ โอ้โหกากอยดีกว่าโอดินอีกฮะ <laughs> ดีนะนี่มันมันต้องอย่างนี้ ไอ ดี นี้เนี่ยนะครับผมเป็น ไอ ดี ของคุณยีนนะครับผมส่งเข้ามาทำคลิปวิดีโอให้ช่วยเปิด scroll ไอ ดี ผมเติมไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวให้ดูท้ายคลิปนะครับมาอัปเดตกิจกรรมกันบ้างนะครับผมมีอะไรน่าสนใจบ้างกิจกรรมแรกนะครับกล่องของขวัญสุดพิเศษนะครับผมมีเวลาทำสิบสองวันหมดเขตวันที่สิบเก้ากระดอกกระแดกนะครับผมเกม Summoners War เนี่ยเขาออกแบบภารกิจมาให้แบบผู้เล่นที่เล่นเกมเป็นประจำอยู่แล้วอะคือได้รับของรางวัลกันแบบไปง่ายๆนะครับเนี่ยเข้าเล่น dungeon ไคลอสบวกด่านเนื้อเรื่องรับแต้มกันไปนะครับเข้าเล่น arena ได้แต้มกันไปเข้าเล่นรอยแยกปัตตภีได้แต้มกันไปเลื่อนลงมาพอได้แต้มแล้วเนี่ยเปิดกล่องตรงนี้นะครับผมได้รับของรางวัลนะครับคนที่เล่นเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยนะครับได้รับของกันชิวๆที่มาเตือนกลัวว่าจะลืมรับกันนะครับ ไอ ดี นี้เนี่ยนะครับผมจะเป็น ไอ ดี ที่ไม่ค่อยโตมากนะครับอยู่ในระดับผู้เล่น หน้าใหม่ละกันนะครับนะครับเขาบอกเขาอยากได้อาร์คมากเห็นคอร์สใหม่ใช่ไหม ใครที่สนใจอยากจะส่ง ไอ ดี เนี่ยมาเปิด scroll กันเข้ารายการเนี่ยนะครับผมส่งได้นะติดต่อทาง Facebook ส่วนตัวนะครับเดี๋ยวติดต่อทางเพจไปเดี๋ยวจะไม่ได้ตอบนะครับวันนี้เปิดเนี่ยโอกาสซ้ำก็น่าจะน้อยนะมาเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยนะครับ scroll ส้มหนึ่งร้อยสามสิบสี่ใบผมไปรัวๆเลยนะ ผมเปิดเร็วนะ มาเลยอ่ะ เกินเบอร์ไปหรือเปล่ายังครับผมจากไฟฮะจากไฟได้ใช้นะสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ใช้ดีนะครับเพราะว่ามันเป็นจักรที่ตีหมู่เอ้ยไม่ใช่จักรไฟฮะเมื่อกี้บูมไฟพูดผิด <laughs> บูมไฟใช้ดีนะเพราะตีหมู่เหมือนกันนะครับ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีหรือยัง มีหรือยัง มีหรือยัง เดี๋ยวก่อนน้องบอกอยากได้อาร์คฮะแล้วอาร์คธาตุลมมาครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ยยังไม่มีครับผม อาร์คธาตุลมทำอะไรได้บ้างนะครับธาตุนี้เนี่ยเป็นการชุบชีวิตชุบชีวิตหมู่เลยนะครับผม เปิดสวยนะเปิดไม่กี่ใบเองนะครับใครที่สนใจเชื่อในน้ำมือของพี่ปิมทัก Facebook มาเดี๋ยวจะเปิดให้ นี่เปิดไม่ถึงยี่สิบใบ ไปกันต่อเลยครับ มาเร็วมากนะ คลิปนี้ มาอีกมาอีก ไม่อยากไว้ดูดิเหลือจะเชื่อ Fairy King ไฟฮะเหลือจะเชื่อฮะคุณผู้ชมเฮ้ยมียังโอ้มีแล้ว เชี่ยมตัวนี้โคตรดีคุณผู้ชมตัวนี้ดีมาก Fairy King ไฟเนี่ยนะครับคือท่าสามมันเนี่ยนะครับผมมันจะปลดเอฟเฟกต์คือมีโอกาสปลดซึ่งโอกาสก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมเปลี่ยนเอฟเฟกต์บนหัวศัตรูเนี่ยนะครับถ้าสมมติว่าศัตรูมีโล่อมตะหรือว่ามี buff ปีกหรือมี buff อะไรอยู่ก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีโอกาสเปลี่ยนให้เป็นเกราะแตกและยิงทำ damage ตัวนี้ตัวดีมากแต่ซ้ำฮะ โอ้ยผมผมขออนุญาตถามไหมโอเคได้คำตอบมาแล้วนะครับผมเจ้าของ ไอ ดี บอกว่าถ้าซ้ำเนี่ยย่อยได้เลยโอ้โหท่านผู้ชม มีปีกแล้วมันไม่ค่อยได้ห้าดาวเลยไม่ค่อยอยากได้ปีกอะ <laughs> ผมยังไม่อยากแลกปีกอะผมขอเปิดก่อนได้ไหมคือเหมือนไม่มีปีกแล้วมันมันแบบ ดูแม่งดีอะเนี่ยดูดิอันนี้ก็ไม่มีปีกนะ ห้าดาวไม่ใช่ซักคิวบัสฮะ ขอลองหน่อยขอลองหน่อย ดูดิคุณผู้ชม เหลือเชื่อไหมล่ะพินลมครับผม เปี้ยงอุ้ยพายฮะ ดูคุณผู้ชมดู เปี้ยงอุ้ยบอลไฟ มันอย่างเอา เปี้ยงอุ้ยพายครับผมแม่งมันว่ะ เหมือนไม่ได้เปิดสกอร์มานานแต่แม่งมันมือมากคุณผู้ชม มาอีกแล้วไง เปี้ยงเขาให้อุ้ยซักคิวบัสแม่งมาสองตัวสองธาตุเลย เปี้ยงโอ้โหแม่งพายพายมาสามตัวแล้วกูแดกจนอิ่มไปหมดแล้วเนี่ยเหลือห้าสิบใบคุณผู้ชมเราไปแลกปีกกันดีกว่านะครับโหแม่งผ่าดีมากวันนี้ผมบอกให้นะโคตรมันโอ้ย Fairy King ไฟเสียดายมาก อืมแม่งไม่น่าซ้ำเลยมอนก็มีน้อยมึงยังอุตส่าห์ซ้ำอีกเหลือเชื่อไปต่อครับผม นี่มีปีกแล้วนะ นี่มีให้เลือกแล้วนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าถ้าเป็นห้าดาวมันต้องขึ้นให้เลือกดิเดี๋ยวเดี๋ยวหลอนหลอนตัวอะไรวะอ๋อกากอยกากอยฮะเมื่อกี้กากอยโอ้โหตกใจตกใจมัด มาหน่อยลูก มาหน่อยตัวที่สาม โอ้ย นี่ไงจะที่ผมบอกไงว้าว ว้าวแม่งเอ้ยนี่ตัวที่สามแล้วนะไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวดูว่าตัวไหนยังไม่มีดีเคน้ำมีแล้วครับอีกตัวนึงยังมีนะ ยังมีนะโอ้มีแล้วครับ โอ้โหสามคู่คุณผู้ชม แม่งเหลือเชื่อคือมอนขาดเยอะมากนะเว้ยแต่สามครับโอ้โหแบบ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยเนี่ยว่าแม่ง โอ้โห โอ้ ยต้องย่อยครับผม โอ้ต้องย่อยครับโอ้โหเสียดาย ระหว่างรอผมขอผมขออีกสิบใบ โอ้เสียดายมาก โอ้โหมันมันเป็นไปได้ยังไงวะคุณผู้ชมมันเป็นไปได้ยังไงไม่อยากจะเชื่อเนี่ยมาสามตัวซ้ำสองในขณะที่ monster เขาก็มีน้อยอืมวันนี้แม่งวันของผมจริงว่ะคุณผู้ชมแม่งสุดจริงอ่ะดวงอยากไปเปิดไอดีตัวเองต่อเลยเนี่ยเดี๋ยวจบนี่เดี๋ยวแอบเปิดไอดีตัวเองนิดนึง <laughs> อีกหน่อยอีกหน่อยจะหมดละ เปี้ยงอุ้ยฮอลัสครับผมฮอลัสฮะ เปิดไปเลยเปิดไปเลยทีเดียวเอาให้หมด เรียบร้อยสกอร์หมดครับผมมีห้าดาวไหมไม่มีฮะไม่มีห้าดาวมาเพิ่มนะครับผมเดี๋ยวตัวนี้รอย่อยนะครับรอฟาร์มอยู่ได้ยังยังครับผมยังฟาร์มอยู่ฮะไปต่อที่แสงมืดเลยแล้วกันนะครับผมระหว่างรอฟาร์มจะได้ไม่เสียเวลานะครับ มึงเอ้ยถ้าออกมาเป็นห้าดาวนะกูบอกเลยว่าจักรจี้เลยอะจักรจี้ใหม่จ๊ะจักรจี้ใหม่จ๊ะ อืม โอ้โหแม่งเอ้ยพาหน่อยดิลูกพาหน่อย โอ้โหไม่ผ่าเลยครับผม โอ้ยแสงมืดที่หวังกับมันยากครับคุณผู้ชมโอเค มาแลกปีกครับผม โอ้โหแม่งเอ้ยเสียดายว่ะเสียดายจริงนะเนี่ยเราแลกปีกแล้วสองปีกก็เหลือเชื่อไหมไปต่อเลยครับ อือหือสกอร์ธาตุเงียบนะ เปี้ยงโอ้ย เงียบครับเงียบครับไฟ ว่าไงว่าไงอะ ว่าไงโอ้ยลูกเต๋าครับผม โอเคครับ scroll legend สองใบฮะมีให้ลุ้นครับผม ห้าดาว ห้าดาวโอ้ยครูครับมาหน่อยเว้ย มาหน่อยเว้ย โอ้ยไม่ใช่ครับผมโอ้โหได้ไปสามตัวครับแต่ว่ามันซ้ำสองฮะโอ้เสียดายครับผมเสียดายฮะไงก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับคุณยีนด้วยนะครับผมคือเขาอยากได้อาร์คเขาบอกผมนะครับนี่ผมกดปลุกให้เลย เอาไปแปลงร่างนะคุณยีนคอร์สใหม่โคตรสวยเนี่ย มันไงเออเมอจริงๆคุ้มจริงเดี๋ยวขอออก ไอ ดี คุณยีนก่อนเดี๋ยวเราไปเปิด ไอ ดี ผมต่อ ผมเติมเงินไปประมาณเกือบเกือบสามหมื่นคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดู scroll ที่ผมดองไว้แต่ว่าผมจะไม่เปิดหมดนะคุณผู้ชมคือเติมหมดแล้วครับด้านข้าง อัดทุกแพ็คครับนี่นี่คอร์สคอร์สนี่คอร์สใหม่นะครับเดือนนึงเนี่ยหมดกับ Summoners War เนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าหกหมื่น เน่ๆนะโอ้ย สวยว่ะ สวยสวยคุณผู้ชมนี่แล้วได้ฐานนี้ด้วยนะ ของแถมมาของแถมถ้าเราซื้อครบยกเซตเนี่ยนะครับโอ้โหนี่เอา monster มาใส่ได้นะเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะครับอ่ะลองเอา monster มาใส่ดู นี่จะเป็นแบบนี้ครับ แง่น่ารักไหมดวงผมมาว่ะคุณผู้ชมผมขอเปิดนี่สามใบแล้วเรื่องเงียบเลยอันนี้เนี่ยเป็น scroll พิเศษนะครับใบเนี่ยประมาณ สามพัน ต่อใบนะเป็น scroll พิเศษนะครับผมพิเศษยังไงปกติเนี่ยนะครับถ้าเป็น scroll legend เนี่ยเราเปิดมาก็คือ scroll legend สี่ถึงห้า ดาวแต่มันจะออกแค่ธาตุธรรมดาแต่ scroll นี้มีโอกาสที่จะได้สี่ดาวและห้าดาวของแสงมืดใบละ สามพัน โคตรคุ้มก็จัดดิปิมรออะไรอ่ะใบละ สามพัน นะกดครั้งหนึ่ง สามพัน นะ ตัวอะไร ตัวอะไรตัวอะไรคุณผู้ชมตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไรอะตัวอะไรอะใช้แสงมืดเปล่าอะใช้แสงมืดเปล่า เฮ้ยโอ้โห มีโอกาสได้ห้าดาวแสงมืดเนี่ย ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้ามันจะมาปิม เปี้ยงเอาให้หูได้แอด เหมือนซื้อ scroll legend ในราคา สามพัน อะ ว่ายแล้วขอสี่ดาวแสงมืดก็ได้ที่ซื้อเนี่ยเพราะอยากได้แสงมืดไม่อยากได้ธาตุธรรมดา ว่ายมึงแล้วไป ขอเป็นแสงมืดสี่ดาวก็ได้ไม่ต้องห้าดาวขอเป็นแสงมืดเฮ้ยโอ้โห ที่ท่านเห็นนี่คือเงิน เก้าพัน บาทครับ ช่างมันนะครับผมมันก็เป็นสกอร์นั่นแหละมีโอกาสได้มีโอกาสไม่ได้ตามนั้นนะครับผมก็ทำใจกันไปปงปงอ่ะทุกวันนี้ <laughs> ฝากอีกหนึ่งกิจกรรมท่านผู้ชมโพลูกเพื่อน วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะครับผมนี่ฮะท่านผู้ชมบะเจ้าโจ๊กขอจอยเตรียมพบกับงาน meeting ออนไลน์สุด exclusive งานนี้มีผมด้วยนะก็ <laughs> ฝากมาดูฝากมาติดตามได้นะครับผม ของแจกเพียบเลยนะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับผม scroll เนี่ยขออนุญาตเก็บไว้ก่อนเพราะว่ายังไม่ได้มี monster อะไรที่แบบพิเศษหรือว่าหรูหราที่อยากได้ ใครที่สนใจเกม Summoner War นะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับเจอกันนะ